ค่ะไปดูในพื้นที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะอบจ.กระบี่นะคะก็ได้เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายค่ะพนักงานประจำเรือหางยาวและเรือสปีดโบ๊ทที่เกาะพีพีค่ะ บรรยากาศที่โรงแรมพีพีไอซ์แลนด์คาบาน่าตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะนายสมศักดิ์กิติ ธรกุลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะก็มอบให้นายกิติศักดิ์เอ่งชวนค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เป็นประธานนะคะในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายพนักงานประจำเรือหางยาว และเรือสปีดโบ๊ทประจำปี 2567 พื้นที่เกาะพีพีโดยมีนางสาวกนกวรรณจันทร์สว่างหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประธานชมรมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะพีพีพร้อมด้วยสมาชิกเรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ทเรือประกอบการนำเที่ยวประเภทต่างๆผู้ประกอบการจากกลุ่มชมรมต่างๆในพื้นที่เกาะพีพีจำนวน 120 คนเข้าร่วมค่ะ โดยมีการบรรยายให้ความรู้หัวข้อการสร้างความประทับใจในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวการช่วยเหลือและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทางน้ำการฝึกอบรมการดับเพลิงเบื้องต้นกฎหมายการเดินเรือเบื้องต้นหลักการเดินเรือเบื้องต้นและมีการทดสอบความรู้ในการอบรมเพื่อใช้รับรองการต่ออายุใบประกาศนายท้ายเรือ ที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่โดยไม่ต้องอบรมและทดสอบใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวบุคคล ให้สามารถช่วยเหลือ สามารถแจ้งเหตุเมื่อพบเห็นอุบัติเหตุและสาธารณภัย ตลอดจนเพิ่มศักยภาพการให้บริการแก่พนักงานประจำเรือ และผู้ประกอบการเรือต่างๆ ในการดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยว พร้อมเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ ความชำนาญในด้านต่างๆ ให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในจังหวัดกระบี่ค่ะ